ครับ
สวัสดีครับต้อนรับคุณหนุ่มเข้าสู่ขย่มขวัญคืนสยองจ้า คุณหนุ่มขาประจำของเรานะฮะสัปดาห์นี้นี่ทำแฮตทริกนะ <laughs> ฮัลโหล
<chuckles> ครับผม <chuckles>
ทำแฮตทริกนะสามสัปดาห์ติดนะฮะเอออันนี้เรื่องราวของคุณหนุ่มหลายๆคนชอบนะเรื่องของคุณหนุ่มเนี่ยเอออันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ชื่อเรื่องว่าอย่ายุ่งเรื่องของกู
เอาละครับ ครับผม
อันนี้เกิดขึ้นที่ไหนครับคุณหนุ่ม
เอ่อ เกิด เกิดขึ้นที่บ้านผมที่อยู่ปัจจุบันเนี้ยครับ
อ่าฮะจังหวัดอะไรนะขออีกที
เอ่อ จังหวัดมหาสารคามครับ
มหาสารคามอ่าที่มหาสารคามนั่นเองเกิดขึ้นนานหรือยังเรื่องนี้
ครับผม ครับผม เอ่อ เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อ สิบสอง ปีที่แล้วอะครับ
โอ
งั้น้ผมขอพาทุกคนย้อนไปวันนั้นแล้วกันนะครับ
ครับผมมาเลยครับ
โอเคครับ เอ่อ ก็คือช่วงนั้นน่ะเป็นช่วงที่ เอ่อ ร้านอินเทอร์เน็ตจะบูมอะครับ แล้วหนึ่งในจำนวนนั้นคือที่บ้านผมก็เปิดร้านอินเทอร์เน็ตเหมือนกัน
อืม อืม
แล้วก็เป็นร้านที่มีเด็กอะมาเล่นเยอะที่สุดเพราะว่าทุกอย่างที่ร้านอะจะทันสมัยที่สุดแล้วครับ
ครับ อืม
กว่าร้านอื่น แล้วคราวเนี้ยเด็กที่อยู่ตามหมู่บ้านนะครับ ก็จะเข้ามาเล่นในตัวอำเภอ ช่วงวันเสาร์กับวันอาทิตย์ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วเนี้ยมันมีอยู่วันหนึ่งมีน้อง มีน้องคนหนึ่งเข้ามาสองคนนะครับ คือเข้ามาตั้งแต่เช้าครับ
อืม
มาเล่นที่ร้าน
อืม
มาเล่นปุ๊บ คือที่ ที่ร้านผมอะ ถ้าเล่นหนึ่งร้อยบาทก็จะแถมสองชั่วโมงเงี้ยครับ
อืมอืม
แล้วเด็กเขาก็เล่นนานจนกระทั่งถึงสองทุ่มครึ่งมั้งครับ ประมาณนี้
ครับ
แล้วเขาก็จะกลับบ้าน
อืม
ผมก็เลยบอกเออกลับบ้านได้แล้วอยู่ที่ไหน เพราะว่าไม่ใช่เด็กในตลาด ผมก็บอกเงี้ย เขาก็บอกว่าเขาอยู่บ้าน ผมก็จำไม่ค่อยได้ครับ ชื่อบ้านอะไรไม่รู้ เขาก็บอกมา ผมก็ อ่ะเขา ผมก็เห็นเขาออกไปข้างนอกแล้วปุ๊บ สักพักหนึ่งผมก็มองออกไปนอก นอกร้านนะครับ เพราะร้านเป็นกระจกใช่ไหมครับ
อะฮะ
มองไปปุ๊บก็ยังเห็นเด็กสองคนนั่งอยู่หน้าร้านอยู่ ก็เลยออกมาถามว่า อ้าว ทำไมไม่กลับบ้าน มันดึกแล้ว เดี๋ยวพ่อแม่ก็ตามหา
อืม
ห่วงงี้ เขาบอกว่ารถเขาอ่ะมันยางรั่วครับ ซึ่งเขาจอดตั้งแต่เช้ายันเย็นใช่ไหมครับ
อืม
มันอาจจะรั่วหรือซึมผมก็ไม่รู้แต่มันเป็นช่วงที่ว่า
ครับ อ้อ
เอ่อ ตอนคืนอ่ะ ร้านซ่อมรถอาจจะไม่มีละ นอกจากจะเป็นตอนเช้า
อืม ครับ
ผมก็เลยทำไงดีอะ ผมก็เลยเดินมาบอกเด็กในร้าน คือเด็กมันก็เต็มร้านอยู่เลย คือไม่มีเครื่องว่างครับ
อืม
แค่ใครลุกมันก็จะมีคนเสียบต่ออยู่แล้ว คราวนี้ผมก็เลยบอกว่า
อา
มีใครว่างไหม ไปส่งเด็กคนนี้หน่อย เอารถ เอามอเตอร์ไซค์ผมไป
อืม
ผมจะให้ชั่วโมง ห้าชั่วโมง ให้เล่นฟรีห้าชั่วโมง
อืม
เพื่อไปส่งเด็กคนเนี้ย
อืม อืม
เอารถผมไปด้วย ผมก็เลย มันก็ไม่มี มีแต่คนมองหน้ามาหาผม แล้วก็ แล้วก็มองกลับไปที่หน้าจอคอมเหมือนเดิม ก็ผมก็เลยไม่มีใครไปเลย
อืม
แม้กระทั่งลูกน้องผมมันก็บอกว่าไม่ไปหรอกกลางคืนมันไกล
เออๆครับ
ผมก็เลยว่า จะไกลขนาดไหน เด็กพวกนี้เขายังมาได้
อืม
ผมก็คิดอย่างนี้ใช่ไหมครับ
อือฮึ
นี่ผมเลยเดินมาบอกว่า อย่างนี้เรารถจอดไว้ที่โรงรถที่บ้านพี่นะ แล้วพรุ่งนี้เรามาไหมเขาบอกพรุ่งนี้เขาจะมาเล่นอยู่งั้นฝากไว้ที่นี่เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเขาพรุ่งนี้มาแล้ว
อืม
เอ่อ ค่อยมามาเปิดเอารถไปซ่อมผมบอกอย่างนี้เขาบอกได้ครับงั้นผมจะไปส่งเอง
ครับ
ด้วยความตอนนั้นผมก็ไม่ได้คิดอะไรครับก็ลืมลืมว่าเราไปส่งคือเด็กสองคนใช่ไหมครับ
อืม
เรานั่งมอเตอร์ไซค์มันก็จะเป็นสามคนผมก็ลืมไปว่าผมต้องไปคนเดียว
ครับ
เพราะว่าถ้าผมไปเนี่ยขากลับผมต้องกลับคนเดียวใช่ไหมครับแต่ตอนนั้นน่ะผมลืมลืมเหตุการณ์ตรงนี้ไปแล้ว
อืม อา นั่นไงใช่ ลืมนึก
ผมก็ขี่ใช่ใช่ครับลืมลืมนึกขากลับอะครับ
อะฮะ
แต่ที่จะแต่ขาไปว่าเออไปสองคนเอ้ยไปสามคนไม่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 น่ากลัว
อา ๆ
คือถ้าไปหลายคนอะผมจะไม่กลัวแต่ถ้าไปคนเดียวผมจะชอบกลัวอย่างเงี้ยครับพี่เจถ้าผมพูดเร็วก็จริงได้นะครับ
อ๋อ ครับ ได้เลย พูดไปเรื่อย ๆ ได้เลย
โอเคครับ
สนุกดีผมชอบอืม
แล้วทีนี้ ผมก็เลยขับรถไปเรื่อยๆใช่ไหมครับระหว่างขับรถออกจากอำเภอไปอ่ะเอ่อก่อนก่อนจะออกจากอำเภออ่ะมันก็จะมีไฟไฟข้างถนนนะครับที่เป็นสีส้มนะครับ
อืม
ก่อนที่จะออกจากอำเภอไปพอก็จะก็จะออกออกจากเขตอำเภอไปแล้วครับผมเจอมอเตอร์ไซค์คันนึง
ไฟมันก็จะไม่มี อา
ใช่ครับแต่ว่าก่อนที่จะออกจากอำเภอจะมีมอเตอร์ไซค์คันนึงอยู่คันหน้าผมเป็นคนสองคนนั่งซ้อนท้ายกันมา
อา ครับ
คือรู้แต่ว่าใส่เสื้อฮู้ดสีดำ
อืม
เสื้อหนาวฮู้ดนะครับ
อา
ที่ที่มีหมวกอะครับสีดำ
มีหมวกมีหมวกด้านหลังอา
อ่า ใช่ครับตอนนี้หลอดไฟที่ท้ายรถของเขาอะครับรถมอเตอร์ไซค์ของเขาอะ
ครับ อืม
มันดูแบบชวนหลงไหลอะครับอยากเห็นอะอยากเห็นว่าเอ้ยใครรถใครวะอะไรประมาณเนี้ย
คือ
ผมก็มีความรู้สึกว่า
พอเห็นไฟท้ายแล้วอยากจะเห็นหน้า
ครับผม
อย่างเงี้ยเหรอ?
ใช่อยากเห็นหน้าคนขับอะครับ
เออๆ
ทำไมก็ไม่รู้แต่ไฟมันเหมือนแบบเย้ายวนเราให้อยากเห็นหน้าคนขับอะ
ๆๆ ๆอา ๆ ๆ เออ ๆ ๆ
มันสีมันยังไงก็ไม่รู้อะ
อา
แล้วผมก็ได้ยินเสียงกระซิบข้างข้างหูว่า
ว่า
ช่วยมันหน่อย
ช่วยมันหน่อย
ผมก็เลยหันไปหาเด็กเด็กสองคน
เออ
ว่ามันพูดอะไรหรือเปล่าแล้วทำไมพูดไม่รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่อะไรประมาณนี้ครับ
อา ๆๆๆ
เพราะว่า เออผมมาพูดคำว่ามึงมึงกูกูหรือมันอะไรประมาณนี้กับผมผมก็เลยรู้สึกไม่ค่อยชอบแต่ว่า
อาๆ อา
ตรงที่ผมได้ยินอ่ะมันเป็นตรงวัดพอดีครับ
ครับ
วัดเนี่ยเป็นวัดสุดท้ายที่จะออกจากอำเภอผม
อา
อันนี้ผมก็ขับไปเรื่อยๆจนกระทั่งรถคันนั้นก็ไปเรื่อยผมก็เอ๊ะทำไมผมตามคันนี้ไม่ทันสักที
ครับ
ผมก็ขับเร็วนะครับจนกระทั่งผ่านดอนเขาเรียกว่าดอนตะปูคือผมจะเรียกสถานที่ตรงนี้ว่าเป็นดอนตะปูเพราะว่าถ้าผมบอกเป็นชื่ออย่างเป็นทางการอ่ะ
อืม
คือมันจะดังและคนก็จะรู้จักอย่างเงี้ยครับ
อือ ๆ ๆ ๆ
อ่าผมก็เลยเรียกใช้คำว่าดอนตะปูเป็นคำพูดของคนอีสานแล้วกัน
อือ ๆๆ
แต่ว่าที่ของเขามีหลักเป็นทางการจริงๆแต่ว่าผมไม่อยากเอ่ยสถานที่ตรงนี้ครับ
อา เป็นชื่อนามสมมุติแล้วกัน อา สถานที่นี้
อ่าใช่ครับ
อืม
อ่าเพราะเขาประกอบทำพิธีเหมือนกันก็คือเป็นดอนตะปู ตอนนี้ระหว่างขี่รถผ่านไปปุ๊บลมมันก็พัดเข้ามาแบบขนลุกผมก็เอ๊ะทำไมยิ่งขนลุกแล้วเราก็ยิ่งอยากเจอเจ้าของรถนะครับผมก็ขับผ่านดอนตะปูนี่ไปรถคันนั้นก็ขับไปเรื่อยๆ
เออๆ อืม
คราวนี้ผมก็เลยว่าสงสัยไม่ทันละรถคันนี้มันตีไฟเลี้ยวขวาแล้วจะเลี้ยวทางขวาแต่ผมจำได้ว่าเด็กคนนึงอ่ะที่ซ้อนมากับผมอ่ะบ้านเขาต้องตรงไปข้างหน้า
อืม ครับ อืม อืม เลยไปอีก
อันนี้ ใช่ครับคราวนี้ผมก็บอกโอ๊ยผมก็เลยพูดขึ้นมาโอ้สงสัยไม่ทันแล้ว
อืม
เพราะว่ารถคันนี้จะเลี้ยวขวาแต่เราต้องตรงไปเด็กคนนึงเด็กคนนึงก็บอกว่าพี่พี่บ้านผมมันต้องเลี้ยวขวานะคือบ้านอีกคนนึงอ่ะต้องตรงไป
อืม
คือพี่เจเข้าใจใช่ไหมครับว่าพวกเขามาเล่นเกมด้วยกันเนี่ยคือไอ้คนที่บ้านตรงไปอ่ะขับรถมารับไอ้คนที่อยู่บ้านเลี้ยวอะครับ
ครับ อะฮะๆ
เพื่อจะรับกันมาเล่นที่ตลาดอีกทีนึง
ครับ
อันนี้ผมก็เลยเอ้าเหรอ
<clears throat>
ผมก็เลี้ยวเลี้ยวตามไปปุ๊บไปคราวนี้มันเป็นถนนลูกรังครับ
อืม
มันมันเออเขาก็จะขับช้าหน่อยแต่ว่าก็ยังขับ
อันนี้คือสองข้างทางเนี่ยก็มืดตึ๊บเลยถูกไหม ไม่มีไฟถนนเลย
ใช่ครับใช่ครับคราวนี้ผมก็ขับไปเรื่อยๆเหมือนกับผมเห็นว่าเออเขาก็เหมือนจะมองคนที่ขับอยู่ข้างหน้าครับเหมือนจะมองมาข้างหลังอะว่าเฮ้ยทำไมมีมอเตอร์ไซค์วิ่งตามมาจากตลาด
เออ ครับ มีรถตาม อา
อ่าครับแล้วมันเป็นคือช่วงนั้นก็คือวัยรุ่นชอบตีกันอย่างเงี้ย
อือ ๆ ๆ ๆ
เขาก็นึกว่าเฮ้ยไปเออเด็กตลาดไล่ตีเด็กไอ้นี่หรือเปล่าอะไรเงี้ยเขาก็เลย
อืม
รีบขับหนีผมผมก็ขับตามใหญ่ผมก็สามคนซึ่งทำให้เขามองว่าสามคนเนี่ยต้องจะมาหาเรื่องเขาแน่เลย
อืม ๆ
ประมาณนี้ครับผมก็ขับขับไปปุ๊บจนกระทั่งมาถึงตีนสะพานเป็นสะพานปูน
ครับ
แล้วคราวนี้พอก็จะถึงตีนสะพานแล้วคราวนี้เขาก็เริ่มชะลอลงนะครับเพราะว่ารถของเขาเป็นรถที่เป็นล้อโลลักษณะของล้อโลมันก็จะมันก็จะไม่ค่อยไอเนี่ยครับแข็งแรงคือถ้าถ้าโดนสะพานที่สันสะพานที่เป็นหลุมอะไรพวกนี้มันก็จะดุ้งดุ้งก็คือมันจะงอได้ใช่ไหมครับ
ครับ อือฮึๆ
อันนี้เขาก็เลยขับช้าๆตรงนี้ผมก็เลยทันทันระยะห่างของผมกับรถคันนั้นประมาณสองวาครับนั่นหมายความว่ามันไม่ได้ไกลกันเลย
ครับ อืม
มันเห็นชัดเลย
อือฮึ
คราวนี้ผมก็เลยรู้ว่าคนที่นั่งอยู่ข้างหลังอ่ะคือผู้หญิง
ๆ อา
แต่สิ่งที่น่าตกใจที่สุดก็คือว่าพอเราใกล้ใกล้จะถึงเขาอะครับปรากฏว่ามีหน้าของคนตายครับโผล่ออกมาจากฮูดนะครับข้างหลังนะครับ
อา
คือ
คือคือหน้าไม่เหมือนคนถูกไหม
ผมก็เลยตกใจครับ
ถึงรู้ว่าเป็นคนตาย
ไม่ คือไม่ครับไม่ไม่ใช่ครับมันโผล่ขึ้นมาแล้วก็มองมาที่ผมอะครับ
อา
คือคือไฟไฟท้ายรถไฟไฟหน้ารถของเราอะส่องไปที่ฮูดใช่ไหมครับ
อะฮะ
อ่าส่องไปเพราะว่าเราใกล้เขาปุ๊บไฟมันก็เลยส่องเห็นชัดคราวนี้
ครับ
หน้าคนตายอะยื่นออกมาจากฮูดนะครับ
อา
ผมก็ตกใจดีครับวันนี้ผมก็พาเด็กจะลงข้างทางนะครับแล้วผมก็เลยรีบเบรกเบรกสองข้างเลย เพราะว่าตกด้วยความตกใจแล้วเราก็เฮ้ยอะไรวะ
อืม
คราวนี้ เด็กก็เด็กก็ร้องกันผมก็เลยบอกว่าเอ้ยขอโทษขอโทษขอโทษผมก็ ผมบอกพุทโธพุทโธพุทโธอันตอนนั้นผมพูดออกมาเป็นเสียงเลยว่าพุทโธพุทโธเด็กก็ถามว่าอะไรพี่เห็นอะไรผมบอกว่าเราเห็นในเมื่อกี้เขาบอกเขาไม่เห็นนะผมก็เลยทำไงดีวะ
อือฮึ
แล้วผมต้องไปส่งเด็กทางนี้พอดีทีนี้
อืม
ผมก็อ่ะขับรถไปเรื่อยๆผมว่าไม่อ่ะไม่ตามมาแล้วรู้แล้วว่ามีอะไรรถคันนี้ผมเลยไม่ค่อยสนใจก็ขับไปเรื่อยๆคราวนี้ ผมคิดว่ารถคันนี้เขาเลยไปไกลแล้วครับแต่ปรากฏว่าเลยจากหมู่บ้านนี้ไปครับมันจะเป็น
อืม
เอ่อ ป่าครับแล้วก็คือจะเป็นถนน ลูกรังที่มีหลุมนะครับมีหลุมเป็นหลุมคราวนี้เป็นหลุมนะครับแต่ไม่ได้เป็น
อือๆ ๆ เป็นเหมือน ถนนดิสโก อะฮะ
ประมาณนี้ครับ
อา
แล้วนี้เขาก็ยิ่งขับช้าลงถ้ามันเป็นหลุมจะทำให้เขา เอ่อ ขับเร็วไม่ได้ล้อมันก็จะดุ้ง
อืม อืม
เขาก็ขับช้าลงคราวนี้ผมก็เลยเอ้า ทำไมรถคันนี้ยังไปไม่ถึงไหนเลยผมก็เลยขับเร็วเพราะว่ารถของผมเป็นล้อตันนะครับ
ครับ
คือรถของผมมันเป็นล้อตันมันก็เลยขับเร็วได้คราวนี้ผมขับไป ผมไปถึงแล้วผมได้ยินเสียงในเสียงบอกผมบอกว่า ถ้าอยากให้ผมช่วยสองคนนั้นนะครับให้ผม ตามเขาทันทีผมก็พูดบอกว่าเจ้าป่าเจ้าเขาที่อยู่ที่นี่ครับถ้าอยากให้ผมช่วยสองคนนั้นอ่ะให้ผม ให้ผมตามเขาทันทีคราวนี้ผมก็ขับไปเรื่อยปุ๊บคราวนี้เขาก็หันมามองเหมือนกับว่าผมเร่งสปีดนะครับเพราะรถผมอ่ะจะลงหลุมอะไรก็ได้อย่างเงี้ยครับมันก็ไม่เป็นไร
อืม ครับ อืม
ผมก็เลยขับเร็วปุ๊บคราวนี้เขาก็เหมือนหันมามองสองสามรอบแล้วเขาก็วิ่ง พยายามบิดออกให้มันออกจากป่าเงี้ยแล้วจะเจอถนนที่เป็นปูน คราวนี้พอถึงถนนเป็นปูนได้คือเขารีบบิดเลยบิดไปในหมู่บ้านถัดไปแล้วเขาก็จะมีปั๊มน้ำมันเขาเรียกว่าปั๊มน้ำมันหยอดเหรียญในหมู่บ้านครับ
อืม อืม อืม
แล้วก็มีชาวบ้านออกมานั่งสัพเพเหระนั่งคุยกันอยู่ตรงปั๊มเพราะว่าตรงนั้นจะมีเอ่อเขาเรียกไฟอะครับ ไฟในหมู่บ้านนะครับ
อืม ครับ
แต่มันเป็นสีขาวนะครับไม่ใช่เป็นสีส้มเหมือนไฟในตลาด
อาๆ อา
คราวนี้เขาก็รีบไปแล้วเขาก็จอดเลยครับ แล้วพอเขาจอดปุ๊บเขาลงผมก็อ้าวบ้านเขาเหรอพอดีเลยจะได้ไปถามให้รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ๆ
อันนี้เขาจอดลงปุ๊บ ปรากฏว่าผมก็ขับรถมาถึงผมก็จอดแล้วผมบอกโอ้โหตามมาตั้งนานกว่าจะทันผมพูดคำนี้ครับ
อืม
แล้วทีนี้ ผมก็เลยเห็นว่าคนที่นั่งมาเขาคือผู้หญิงที่เขากลัวเขานึกว่าผมอาจจะมาตีเขาเพราะเขามากับแฟน
อะฮะๆ ครับ
อ่าเขาก็เลยบอกว่าเขารีบบิดหนีเขาเห็นผมตามมาจากตลาดแล้ว
อือ ๆๆ
ผมก็เลยบอกว่าผมอ่ะอยู่ร้านนี้นะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดประมาณเนี้ยครับผมก็
อือ ๆ
<laughs> คือบอกชื่อร้านไปให้รู้ว่าเออผมอ่ะ
อา มีตัวตนอา
ที่บ้านผม อ่าใช่ครับผมอยู่ที่ร้านนี้นะครับ
ไม่ต้องกลัวตามได้อืม
เชื่อผมก็ได้ อ่าเชื่อผมก็ได้ไม่เชื่อก็ได้
อืม
ผมเลยบอกว่าถ้าคุณไม่อยากตาย พรุ่งนี้คุณต้องไปใส่บาตร
อืม
แต่ถ้าคุณไม่ไปใส่บาตร คุณจะเป็นสองศพที่ตายที่ดอนตะปูของปีนี้ครับ
อือ ๆ ๆ
คือประมาณว่าคือเหมือนว่าดอนตะปูเนี่ยจะรับ เอ่อจะเกิดอุบัติเหตุคนตายเกือบทุกปีครับ
อือฮึ
แต่ทุกที่ทุกปีเป็นหนึ่งคนใช่ไหมครับแต่ปีเนี้ยเขาจะเอาสองคนเขาก็งงมองหน้าผมแบบ
อืม
งงเฮ้ยมึงอะไรเนี่ย
ว่าอยู่ ๆมาทักอย่างงี้ทำไม เออ
ใช่ครับผมก็บอกว่าผมอะ ผมมาตามคุณมาตั้งไกลอะผมไม่ได้อะไรจากคุณนะครับ
อา
ผมก็บอกเงี้ยแต่ถ้าคุณเชื่อผมก็ได้
อืม
ถ้าคุณเชื่อมันคือบุญของคุณ แต่ถ้าคุณไม่เชื่อผมมันคือกรรมของคุณผมก็พูดคำนี้ครับ
อือฮึ
แล้วผมก็บอกว่าลองเอาไปคิดพิจารณาไตร่ตรองชั่งน้ำหนักดูแล้วคุณค่อยเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้
อืม
แล้วผมก็จากจากตรงนั้นไป
ครับ
แต่ก็ไปส่งเด็กเนี้ยบ้านหลังนึงเสร็จปุ๊บก็อีกคนนึงก็ต้องไปส่งอีกบ้านหลังนึงซึ่งห่างจากหมู่บ้านนี้ประมาณห้ากิโลผมก็ไปส่งส่งเสร็จปุ๊บ กลับบ้านกลับยังไงครับ
อืม
ผมก็โอ้โหต้องผ่านเอ่อวัดร้างอะไรเงี้ยแล้วผมก็
ก็กลัวเนาะ
คือใช่ครับผมก็เลยโทรตามลูกน้องเลยโทรตามบอกว่ามึงมารับกูเดี๋ยวนี้ถ้าไม่มารับกูจะสั่งให้ปิดร้านคือไม่ให้เล่นเกมละ ผมบอกเงี้ยคือจะปิดไปให้ทุกคนในร้านเล่นเลย
อืม
เพราะว่าคือมันจะมีทีมที่เล่นเกมด้วยกันอ่ะคือเล่นกับผมด้วยครับประมาณถึงตีสอง
อือฮึ
ประมาณเนี้ยแต่ครั้นี้ผมจะไม่เล่นถึงตีสองถ้าผมได้กลับไปถึงผมจะปิดร้านเลยนั่นหมายว่าสามทุ่มกว่าก็ก็ต้องปิดแล้วอย่างเงี้ยครับแล้วนี้
อือ ๆ
ลูกน้องก็ถามว่าอยู่ตรงไหนผมก็บอกพิกัดมา
ครับ
มันก็บอกโอ้โห โคตรไกลแล้วโคตรน่ากลัวไปได้ไงผมบอกว่าผมลืมเอง
อืม
เพราะตอนที่ผมมามันมาสามคนแต่ขากลับอ่ะผมกลับคนเดียวแล้วผมต้องผ่านที่
ครับ ผมต้องกลับคนเดียว
ใช่ ที่ดอนตะปูนี้ครับผมต้องผ่านตรงเนี้ยผมกลัวตรงนี้เขาบอกว่าทำไมผมบอกว่ากลับไปแล้วผมจะเล่าให้ฟังแล้วมันก็มารับผมแล้วผมก็ได้กลับไปผมก็เล่าเรื่องให้ฟังปุ๊บเขาก็บอกว่าโอ้แล้วพี่ไปส่งมันทำไมมันมันเล่นแล้วไม่รู้จักเวลาเวลาผมก็บอกว่า
อา อา อืม อืม
บางทีเราก็ต้องมีน้ำใจกับคนอื่นนะผมบอกเงี้ย
อื ม ๆ ๆ
แล้วทีนี้ผมก็เลย ปิดร้านแล้วก็ให้พวกเขาเล่นเกมกันนะครับเพราะว่าเขาเป็นเด็กโตแล้วเขาก็เล่น จนถึงตีสองแต่ว่าผมมันขึ้นไปนอน
อืม ครับ
แล้วผมก็ขึ้นไปนอนบนบ้านใช่ไหมครับ เออผมก็ เปิดประตูข้างบนในห้องนอนผมไว้แล้วก็เปิดไฟนอกนอกห้องแล้วก็นอน เพื่อเห็นแสงไฟข้างนอกปรากฏว่าระหว่างที่ผมนอนนะครับผมก็เห็นเงาดำๆนะครับ
อา
ตอนนั้นมันมันน่าจะประมาณ ตีตีหนึ่งตีสองเนี่ยผมตอบไม่ได้ครับ
อืม
คือเพราะว่าร้านผมปิดแล้วแต่ยังได้ยินเสียงเด็กเล่นเกมอยู่ข้างล่างอยู่
อะฮะ
อันนี้ผมก็เลย เห็นเงาดำๆครับเดินอยู่หน้าห้อง แล้วมันแล้วก็มีเสียงพูดขึ้นมาว่ามึงอะ ยุ่งเรื่องของกูเหรอ แล้วกูจะเอามึงเขาพูดคำนี้ครับตอนนี้ผมก็ ผมก็เห็นอย่างนี้ครับทุกวันทุกวันอันนี้มันก็เหมือนจะเป็นภาษาแล้วใครมายืนบอกว่าผมยุ่งเรื่องของเขาอย่างนี้ครับ
อือ ๆ
พอผมออกจากบ้านเวลากลางคืนลมลมก็จะพัดมาแล้วเราก็จะขนลุกเหมือนมีบางอย่างมาสะกิดเราแต่เรามองไม่เห็นนะครับ
ครับ อืม
ผมก็แล้วนี่พอเรากลับมาปุ๊บ มันก็จะดังในหัวเราว่ามึงยุ่งเรื่องของกูเหรอแต่นี้คนจะถามผมว่าอ้าวแล้วผีทำไมเข้าบ้านผมได้ผมก็เลยว่าเขาเหมือนไม่ใช่ผีครับแต่ว่า บ้านของผมอ่ะเขาเรียกว่าทางผ่านนะครับ
อืม
ห้องน้ำกับประตูอ่ะมันจะตรงกัน
อืม
มันเลยทำให้เป็นที่ทางผ่านทางผีผ่านนะครับอ่าครับตอนนี้เขาก็เดินวนอย่างนั้นอ่ะทุกคืนทุกคืนยิ่งเป็นวันพระครับ
ผ่านได้ อืม
ยิ่งยิ่งหนักเลยครั้งนี้ผมทำยังไงดีผมก็เลย แบบบอกพี่สาวแล้วก็บอกลุงน้องว่าเดี๋ยวจะไปกรุงเทพนะผมไปหาลุงลุงดีกว่าแต่พอดี
อืม
จะให้หลวงลุงเอ่อรดน้ำมนต์ให้แล้วก็เหยียบหัวให้อย่างเงี้ยผมมาหาลุงลุงที่กรุงเทพ
อือฮึ
หาเสร็จปุ๊บลุงลุงก็บอกไม่เป็นไรผมก็เล่าเล่าให้ฟังเสร็จลุงลุงก็เหยียบหัวอ่ะตามที่มึงอยากได้แล้วก็พรมน้ำมนต์ให้แล้วก็ให้พระมาผมก็กลับมา เอ่อ พอผมกลับมาถึงใช่ไหมครับผมกลับมาถึงผมเอาของไปถวายพ่ออยู่ที่วัดอีกวัดหนึ่งพ่อผมเป็นเจ้าวาดอยู่วัดหนึ่งผมแล้วคราวนี้ผมก็เลยนอนเล่นที่นู่นกลับมาตอนบ่าย
อือฮึ
ปรากฏว่าเกิดอุบัติเหตุขึ้นตรงที่ผมพูดนะครับ มี ผู้หญิงกับผู้ชายคู่หนึ่ง เกิดรถฟอร์จูเนอร์ครับขับชนหัวขาดกระเด็นอยู่ตรงจุดนั้นนะครับ
อา
ดอนตะปูที่ผมว่าครับ
อืม
ผมก็ตกใจดีครับเพราะว่าเด็กบอกว่าพี่พี่มีคนตายตามที่พี่บอกแล้วสองคน
อืม
ผมก็เอ้าแสดงว่าไอ้เด็กคนนั้นน่ะไม่ได้ทำตามที่ผมบอกแน่เลย ผมก็เลยบอกว่าเออ แล้วศพอยู่ตรงไหนเขาบอกว่านู่นปอเต็กตึงไปทางนู้นเราไปดูไปดูผมก็ขี่รถไปแต่ว่าเขาเก็บศพแล้วครับแล้วก็หัวมันกระเด็นเขาก็เก็บหัว
อืม
ปรากฏว่าคนที่ตายไม่ใช่สองคนนั้นนะครับ แล้ววันต่อมาสองคนนั้นเขาก็มาหาผมที่บ้านแล้วบอกว่า เขาเขาเอาไปเล่าให้ที่บ้านฟังที่บ้านเชื่อครับ
อืม ครับ
ก็เลยว่า มึงลองคิดดูนะ จากที่เขาตามมึงอ่ะมันเกือบสิบกิโลนะเพื่อมาบอกมึงแค่นี้
อืม
เขาบอกเงี้ยครับแล้วคราวนี้เขาก็เลยไปทำบุญเพราะว่าทำบุญตามที่ผมบอกแล้ว
อืม ครับ
ปรากฏว่าคนที่ตายอ่ะไม่ใช่เขาอะครับ
อืม
เป็นผู้หญิงกับ เออสามีคนหนึ่งกับผู้ชายคนหนึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเป็นสามีเขาหรือเปล่า
อือ ๆ ๆ ๆ
แต่ว่าผู้หญิงคนนี้หัวขาดนะครับกระเด็นอยู่ตรงนั้น
ครับ อืม
มันก็ประมาณนี้ครับ ก็ทำให้ผมไม่สามารถออกกลางคืนได้
อ้อ
ประมาณเกือบเดือนนะครับเพราะว่ามันกลัวครับ
หลอนใช่ไหม เออ
ใช่ครับประมาณนี้ครับ
อันนี้ก็เหมือนแบบว่าพอ พอ สอง ชีวิตนี้ ไม่เป็นไร อีก สอง ชีวิตกลับเสียแทน
ใช่ครับก็คือหมายความว่าคือเขาต้องการสองศพอยู่แล้วครับแต่คราวนี้สองศพที่เขาจะเอาเนี่ยคือ
อือ ๆ ๆ
เอ่อ วัยรุ่นคู่นี้ครับ
ครับ
ประมาณเนี้ยแล้วเขาเขาบอกว่า เขาบอกเด็กก็บอกว่าไม่นะทุกทีถ้าจะมีคนตายก็ตายแค่คนเดียวผมบอกว่าแต่เขาบอกเขาจะเอาสองอ่ะผมพูดคำเนี้ยเอ้ยต้องเป็นสองคนนี้ด้วย ผมก็บอกเขาอย่างนี้แล้วคราวนี้
อืม
ก็บอกว่า อ่ะถ้าถ้าไม่จริงพี่เลี้ยงหมูกระทะผมนะอะไรเด็กก็พนันกับผมผมบอกว่าได้ผมบอกว่าไม่เกินสองอาทิตย์
อืม
แต่ว่านั้นรู้สึกประมาณสาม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 วันหรือสี่วันนี่นะครับหลังจากที่ผมพูดแล้วก็มีคนตายแล้วก็หัวขาดอยู่ตรงนั้นนะครับ
อือฮึ ๆ ครับ อือฮึ ๆ
ประมาณนี้ครับ
อืม
<laughs> ถ้าผมพูดเร็วก็ขออภัยด้วยนะครับ
แล้ว แล้วสิ่งที่
<laughs> ผมก็
สิ่งที่ เราเตือนเขาเนี่ย ใครเป็นคนบอกเรา?
เออผมก็ไม่รู้ครับมันเป็นเสียงที่คนข้างๆไม่ได้ยินนะครับแต่เราได้ยินเสียง เออเสียงนี้จะเป็นเสียงที่บอกผมครั้งที่ผมเจอคนตายหรือ ต้องช่วยใครอะไรเงี้ยครับ
จะเป็นเสียงนี้ทุก
ที่ผมเคยบอกว่าผม
ๆครั้ง
ใช่ครับเสียงที่มันได้ยินในหูเราอะครับ
อือฮึ อืม
เหมือนเขาพูดข้างหูเราอย่างเงี้ยครับ
ครับ
เหมือนแบบเวลาผมไปเจอคนโดนของอย่างเงี้ยครับ
อืม
ผมนั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่เขาจะบอกว่าเนี่ยมึงดูคนนี้ไว้เนี่ยแหละเขาเรียกคนโดนของเหมือนเขาสอนเราอะครับแต่เราก็มอง
อืม อืม
ประมาณนี้แล้วก็บอกว่าจึงเราเราบอกว่าน้านะ ผมมีอะไรคุยด้วยถ้าน้าอยากคุยน้าช่วยไปหาผมที่ร้านหน่อยอย่างเงี้ยครับ
อะฮะ
ถ้าเขามาหาผมก็จะบอกเขาก็มาผมก็บอกว่า เออถ้าผมพูดนะห้ามโกรธนะเขาบอกได้ แต่น้าโดนของนะครับ
อืม
น้าเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้นะผิวลักษณะมันจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้เราก็บอกเขาบอกแล้วรู้ไหมใครทำผมจะไปรู้เหรอผมบอกเนี่ย
อืม
เหมือนกับว่าเหมือนอ่าเหมือนมีคนสอนเราเราก็จะเหมือนลองลองวิชาอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
ประมาณเนี้ยแต่ว่าคนที่สอนผมเนี่ยผมไม่เคยเห็นผมได้ยินแต่เสียง
อืม อืม
แม้กระทั่งสอนให้ดูลายมือผมก็จะได้ยินแต่เสียงแล้วก็สอนแต่ในฝันอย่างเงี้ยครับ
อือฮึ
ผมไม่เคย มีตำราจริงๆเงี้ยครับ แล้วนี้น้าคนนี้แฟนเขาก็โดนของจริงๆโดย จากอะไรสาวคาราโอเกะครับทำใส่
อ๋อ
ประมาณเนี้ยครับ
อะฮะ อือฮึๆ
เขาก็ต้องเลิกกับแฟนไปประมาณปีหนึ่งแล้วก็กลับมาด้วยกันเพราะแฟนก็โดนของนี้ครับ
ๆ อืม อือฮึ
แล้วก็ให้เอาไปรักษาอย่างเงี้ยครับประมาณนี้ครับ
อืม อืม
ครับ
ครับผม แล้วอย่างเงี้ยเวลาเราแก้
ก็
สมมุติแก้ของอะ เราแก้ยังไง?
เออถ้าเป็น
สวดมนต์ใส่
บ้านๆก่อนใช่ไหมครับ
หรือยังไง
เอ่ออะไรนะครับ
สวดมนต์ใส่หรือว่ามีอุปกรณ์
ถ้าถ้าผมเนี่ย ไม่ครับแนะนำแนะนำก็ส่วนมากก็ถ้าของนั้นเนี่ยไม่แรงมากใช่ไหมครับเพราะถ้าของแรงจริงๆอ่ะเขาเรียกว่าของจากใต้อะครับ
อา
ของของทำจากใต้จะแรงกว่าของเขมรนะครับ
อะฮะ
คือที่ที่ที่คนเขาบอกผมมา
ครับ
ประมาณนี้ครับแต่ว่าถ้าโดนของเนี่ยเอ่อตอนแรกก็เอาผ้าถุงของแม่ครับครอบจากหัวครับ
อืม
ครอบหัวลงมาครับ ประมาณนี้ครับ
อืม นั่นคือวิธีการเบื้องต้นถูกไหม
ประประมาณนี้ก่อน ใช่ครับใช่แต่ที่เหลือผมก็ไม่รู้
อะฮะๆ
ประมาณนี้ครับ
อ๋อโอเคโอเคโอเค อ่ะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยคุณหนุ่มกับเรื่องราวนะ
ครับผม
มีอีกไหมมีอีกไหม
ได้ครับ ก็ก็มีเรื่อยครับมันเจอเกือบเกือบทุกครั้งอย่างเงี้ยครับก็เลย
เออเออเออ อ่าฮะเพราะฉะนั้นนี่เดี๋ยวยังไงเนี่ยเดี๋ยวให้น้องประสานไปเรื่อยๆนะวันไหนวันไหนขี้เกียจเล่าก็บอกน้องเขาเลยหรือถ้าเฮ้ย
ได้ครับ ได้ครับแต่ว่าผมจะบอกพี่เจให้นะครับ
วันนี้แบบมีเรื่องเด็ด อ่ะว่า
ว่าจริงๆแล้วผมอ่ะไม่ใช่คนเห็นผีนะครับ
เออเออ
เพราะว่าเหมือนน้องเขาถามผมผมก็เลยตอบว่าผมอ่ะไม่ได้เป็นคนเห็นผีก็เลยหมายว่าที่ผมตอบคำนี้เพราะว่า
อืม
ผมเคยบอกแล้วว่า ใครที่จูนกับเราได้เราเราก็จะสามารถสัมผัสเขาได้ครับแต่ให้ผมอ่ะไปทำเหมือนของรายการของพี่เจที่แบบไปเดินดูแล้วเห็นเนี่ยผมทำไม่ได้
อืม อืม อืมฮึ
เพราะว่าที่ผมพูดอย่างนี้เพราะว่าขนาดคนที่เรารักไงครับคนที่เรารักหรือว่า
อืม
พ่อเราหรือญาติเราที่เสียชีวิตไปเรายังอยากเห็นเขาอะครับเรายังมองมองไม่เห็นเขาเลย
อืม ครับ
คือทุกคนก็อยากให้เราเห็นนะผมก็ เอ่อมองไม่เห็นผมมองเนี้ยผมทำไม่ได้
อืมอืม
ถ้าเขาไม่ได้จูนให้เรา เจอกันหรือว่าถ้าเราไม่มีบุญมีเวรต่อกรรมร่วมกันผมก็คงไม่ได้เจออย่างเงี้ยครับ
ครับผม
ผมคิดว่าน่าจะเป็นประมาณนี้มากกว่า
อืมโอเคดีแล้วคือช่วยเหลือเท่าที่เราช่วยได้เนาะ
ประมาณนี้นะครับ ใช่ครับครับผม
อ่าฮะโอเคอ่ะขอบคุณมากๆเลยคุณหนุ่มวันนี้ที่มาแชร์เรื่องราว
ครับผมครับผมครับ
เรื่องอย่ายุ่งเรื่องของกูอ่าฮะขอบคุณนะครับ
<laughs> ครับผมขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ